Ball Shop Center วันนี้เสนอ Ballscrew Application หลายท่านรู้จัก Ballscrew Application กันดีอยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่ทราบว่ามีอุปกรณ์อะไรเพื่อต้องมาใช้งานลักษณะนี้บ้าง อย่างเช่น Coupling Support หัวท้าย และ Linear Guideway ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จัก และแนวทางการเลือกคร่าวๆกันค่ะ Ball Screw ประกอบด้วยชิ้นส่วนหลักสองส่วนคือ หนึ่ง Ball Screw Shaft มีลักษณะเป็นทรงกระบอก และมีร่องลูกปืนล้อมรอบ และ สอง Ball Screw Nut เป็นตัวที่มีลูกปืนอยู่ภายใน ทำหน้าที่รับภาระโหลด ขนาดของ Ball Screw นั้นมีให้เลือกตั้งแต่เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสอง สี่สิบ และ ห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งแต่ละขนาดจะมี lead หรือระยะเคลื่อนที่ต่อหนึ่งรอบให้เลือก และความยาวสูงสุดของ Ball Screw Shaft นั้นไม่เท่ากัน ทั้งนี้ความเร็วสูงสุดในการเคลื่อนที่ที่จะนำไปใช้งานขึ้นอยู่กับเซอร์โวมอเตอร์ที่นำมาต่อร่วมด้วย Support บี เค และ บี เอฟ จะถูกนำไปใช้ในการประคองให้ ball screw หมุนได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องรับน้ำหนักของ ball screw ไว้ทั้งท่อน ดังนั้นจึงต้องเลือกให้เหมาะสมกับ ball screw แต่ละขนาด และเราได้จัดทำเป็นตารางไว้ให้แล้ว และอุปกรณ์สุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือ coupling อุปกรณ์นี้ควรเลือกให้มีความยืดหยุ่น แต่ต้องมีความแม่นยำค่อนข้างสูง และงาน ball screw เป็นงานที่ต้องการความแม่นยำในการเคลื่อนที่อย่างแน่นอน อุปกรณ์ที่ใช้ใน Ballscrew Application สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เจ็ด ครบจบในที่เดียว Pro Shop Center